The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักสร้างบารมีรุ่นบุกเบิกค่ะ ได้ใส่คุณแม่เป็นกัลยาณมิตรให้ตั้งแต่ลูกอย่างเล็กๆ มีโอกาสสั่งสมบุญตั้งแต่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จนกระทั่งมาถึงวัดพระธรรมกาย ได้ทุ่มเทในการทำบุญอย่างเต็มที่ร่วมกับคุณแม่ ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ชวนคนอื่นทำ แล้วมีพี่น้องทั้งหมด5 คน ตัวลูกเป็นคนที่2เมื่อกี้นี่คุณแม่ของเจ้าของเคสนะจ๊ะ ครอบครัวของลูกแต่เดิมคุณพ่อคุณแม่ทำกิจการรับซักอบแห้งค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวใจบุญอันนี้จริงจ้ะ ชอบทำบุญตั้งแต่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่รวมถึงลูกๆพอจำความได้ลูกก็จำได้ว่าคุณแม่ชอบไปทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เวลาไปคุณแม่ก็จะไม่ลืมพาลูกและคุณตาไปด้วย สมัยนั้นพระเดชพระคุณหลวงปู่สดท่านยังมีชีวิตอยู่ นู่นสมัยนู่น หลังจากที่หลวงปู่มรณภาพ คุณแม่ก็ได้ติดตามสร้างบารมีกับคุณยายที่บ้านธรรมวสิทธิ์ตั้งแต่ปี 2509 ได้มีโอกาสร่วมบุญเป็นเจ้าภาพบวชพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสององค์ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ต่อมาคุณยายได้ย้ายมาสร้างวัดพระธรรมกาย คุณแม่ก็พาลูกและคุณตามาสร้างบารมีกับคุณยายต่อ เรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยค่ะ และมีส่วนร่วมสร้างโบสถ์ทำรั้วฝังลูกนิมิต ประตูหน้าวัดกับคุณยาย สร้างศาลาจตุมหาราชิกาได้บอกบุญหาเจ้าภาพร่วมสร้างพระประธานในโบสถ์ ได้เทปูนตัวโบสถ์กำแพงโบสถ์เสาลูกนิมิต8ทิศ ได้ร่วมทำบุญทุกบุญไม่ตกบุญเลยตลอดเวลาระยะเวลา40 ปี จนกระทั่งวัดได้ขยายมาถึง 2,000 ไร่ก็ได้มีส่วนสร้างสภาหลังคาจาก ซื้อที่ดินจนมาเป็นสภาธรรมกายสากลหลังปัจจุบันนี้ สร้างเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์3ต้นสร้างพระธรรมกายประจำตัว100 องค์ บ่อบุญอีก100 กว่าองค์บุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำ คุณแม่ได้ทำบุญทองหนัก1 กิโลกรัม สร้างวิหารหลวงปู่ 2.5 S และก็อีกเยอะแยะมากมายเลย ทั้งหมดนี้คือบุญของลูกค่ะ สมัยแรกๆที่ยังไม่มีบุญเศรษฐีถาวร คุณแม่ก็จะชักชวนคนให้ซื้อข้าวสารและน้ำตาลเป็นกระสอบกระสอบนำไปถวายวัด ทุกอาทิตย์ต้นเดือนก็จะนำข้าวใส่ปิ่นโตไปถวายพระที่วัด จนกระทั่งต่อมามีบุญเศรษฐีถาวรเกิดขึ้น คุณแม่จึงทำบุญเศรษฐีถาวรทุกเดือนไม่เคยขาดเลย นี่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ พออายุได้70 กว่าๆคุณแม่ป่วยเป็นหลายโรคทั้งความดันรูมาตอยด์ไทรอยด์และหกล้มอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ขาไม่ค่อยจะมีแรงต้องนั่งรถเข็นมาวัด ถึงอย่างนั้นแม่ก็ยังบ่นเสียดายลำเพิงว่าหากแข็งแรงคงจะช่วยงานวัดได้มากกว่านี้ ตั้งแต่มาวัดล่าสุดคือบุญ300,000 องค์ 300,000 ปลื้ม หลังจากนั้นคุณแม่ก็มาวัดไม่ไหวแล้ว ปัจจุบันคุณแม่อายุ78 ปีค่ะเริ่มมีอาการหลงทานอาหารไม่ค่อยจะได้ เพราะฟันล่างหลุดหมดและไม่มีสันเหงือกไม่สามารถใส่ฟันปลอมได้ หลังจากทานข้าวเสร็จคุณแม่ก็จะเอาแต่จะนอนท่าเดียวครับทานก็ลำบากมาก ลูกก็ต้องอยู่ปรนนิบัติอย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ท่านได้ใช้กายมนุษย์นี่ เป็นบุญล้วนๆเลย ฝ่ายคุณตาลูกหลังจากติดตามคุณแม่มาวัดอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งชราคุณตาชราป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็จากไปด้วยวัย80 ปี คุณพ่อลูกเป็นคนชอบทำบุญด้วยค่ะ พ่อจะใส่บาตรที่หน้าบ้านเป็นประจำ แต่ก็ชอบไหว้เจ้า พอมีสุขภาพที่แข็งแรงมาตลอดท่านจะชอบนั่งรถเที่ยวไปคนเดียว ตามที่ต่างๆในกรุงเทพไปหาซื้อของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกมาใส่บ้าน แล้ววันหนึ่งก็มีคนไปพบพ่อล้มอยู่แถวแถวเยาวราช ขณะนั้นพ่ออายุได้80 กว่าปี เขาได้ช่วยนำพ่อส่งโรงพยาบาลจากนั้นมาพ่อก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ลูกๆก็ไม่สามารถจะดูแลท่านได้เพราะต่างก็มีภารกิจ ตัวลูกเองก็ต้องดูแลคุณแม่ พ่อเลยต้องถูกส่งให้ไปอยู่ที่สถานดูแลคนชรา ต่อมาพ่อมีการเพ้อ เบลอๆมักเห็นภาพเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆที่พ่อเคยไหว้ มาหาเห็นไหมจ๊ะ หมอบอกสาเหตุเกิดจากตอนที่พ่อล้มต้องรักษาด้วยการผ่าตัดศีรษะเจาะเอาน้ำออก ลูกๆก็เลยปรึกษาว่าจะผ่าดีหรือไม่ผ่าดีเพราะพ่ออายุมากแล้ว กลัวว่าจะไม่ฟื้น แต่ยังไม่ทันได้ลงมติว่าจะเอายังไง วันหนึ่งพ่อก็ตัดสินใจ ได้นั่งห้อยเท้าอยู่ที่เตียงแล้วสอดขาเข้าไปตรงเหล็ก ไม่ใช่ตัดสินใจนั่นนะ หมายความว่าท่านพร้อมเสมอยังไงก็ได้ แต่ว่าท่าน เผอิญห้อยเท้าแล้วก็สอดขาเข้าไปตรงเหล็ก กั้นข้างเตียงไม่ทราบทำท่าไหนขาเลยหัก หมอก็เลยตัดสินให้ว่าต้องทำทีเดียวทั้งสองอย่างคือผ่าตัด เจาะเอาน้ำที่ศีรษะออกและผ่าตัดใส่เหล็กที่ขาไปพร้อมกัน ผลการผ่าตัดพ่อปลอดภัย ความทรงจำดีขึ้นบ้าง อยู่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อายุได้92 ปี ความจำท่านเสื่อมลงมาก ตอนนี้ท่านไม่ค่อยยอมเดินขับถ่ายเองไม่ได้ยังอยู่ในความดูแลของสถานดูแลผู้สูงอายุค่ะ คุณยายลูกเป็นคนใจดีใจบุญชอบ ทำบุญ รักลูกหลานมาก ใจกว้างเผื่อแผ่ไปถึงคนทั่วไป พออายุได้ประมาณ70 กว่าเย็นวันหนึ่งขณะที่คุณยาย กำลังยืนคุยอยู่กับเพื่อนบ้าน ที่หน้าบ้าน จู่ๆคุณยายก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรวูบเข้ามาอยู่ในตัว จากนั้นก็มีการปวดที่สะโพกทั้งสองข้าง ปวดทรมานมากจนทนไม่ไหว คุณแม่ก็ได้เชิญหมอในหมู่บ้านมาฉีดยาให้ หมอบอกว่ายายติดมอร์ฟีน <laughs> ทั้งๆที่ยายไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย <laughs> คุณแม่ได้พาส่งโรงพยาบาล พยาบาลได้นำยาเม็ดเล็กๆ1 เม็ดมาให้คุณยายรับประทาน แต่พอหลังจากรับประทานเข้าไปแล้วคุณยายบอกคุณแม่ว่า หมอให้ยาผิด <laughs> ยายก็ได้ขอให้แม่ไปหาผักบุ้ง มาตำกับน้ำตาลทรายแดงแล้วคั้นเอาน้ำมาให้ยาย รับทานเพื่อล้างพิษยา แต่เนื่องจากดึกแล้วคุณแม่ไม่ทราบจะไปหาที่ไหน คุณยายจึงไม่มีโอกาส ได้ทานน้ำผักบุ้ง ตลอดทั้งคืนท่านบ่นคุณยายบ่นว่า เหนื่อยมีอาการผุดลุกผุดนั่งทั้งคืนพอรุ่งเช้ายายก็เสียชีวิตจากไป พี่ชายคนโตของลูก ตอนเล็กๆแม่อุ้มอาบน้ำเนื่องจากเป็นลูกคนแรก คุณแม่ยังอาบน้ำลูกไม่ค่อยจะเป็นทำให้น้ำเข้าหูทั้งสองข้างของพี่ชายอยู่บ่อยๆโตขึ้นมาเลยทำให้พี่ชายหูไม่ค่อยจะได้ยินเสียง เขารับการผ่าตัดอยู่หลายครั้งแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ พี่ชายคนนี้เป็นคนใจดี รักพ่อแม่และน้องๆ พี่ชายมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ พอจบกลับมาเมืองไทยก็ตั้งใจทำงานหาเงินช่วยแม่ส่งให้น้องๆเรียน พี่ชายจะเป็นคนขี้สงสารเห็นใจคน รักเพื่อนแม้เพื่อนคนไหนที่ไม่มีใครคบ พี่ชายก็จะคบด้วย เป็นคนที่ประหยัดตัวเองแต่ช่วยคนอื่น เพราะนิสัยนี้ทำให้พี่ชายถูกเพื่อนขอให้ค้ำประกันให้ เสร็จแล้วก็หนีไป พี่ชายเลยต้องมารับผิดชอบแทน ถูกฟ้องร้องถึงขั้นล้มละลายคดียังค้างอยู่จนปัจจุบันนี้ค่ะ โอ้สงสารจังเลย น้องสาวคนสุดท้องลูกเป็นเด็กที่หน้าตาดีน่ารักมาก มีนิสัยชอบทำบุญเหมือนคุณแม่เวลาเห็นเพื่อนคุณแม่มาหาที่บ้านน้องสาว เขาจะรู้เลยว่าต้องมาชวนคุณแม่ไปทำบุญแน่ๆ เขาก็จะขยับเป็นนั่งฟังใกล้ๆแล้วก็จะตามคุณแม่ไปทำบุญทุกครั้ง เขาจะไหว้พระเองโดยไม่ต้องบอกแต่เขามีโอกาสสั่งสมบุญได้เพียงอายุ5 ขวบเท่านั้น แล้วก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกหลังจากป่วยอยู่เพียง9 วัน น้าชายของลูกเป็นข้าราชการบำนาญค่ะมีนิสัยรักความสะอาดมาก อีกทั้งเจ้าระเบียบจัดแม้กระทั่งการจอดรถต้องตรงเป๊ะ แบบว่าทำอะไรต้องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ พออายุ50 กว่าน้าชายก็เริ่มมีนิสัยขี้กังวล จะไปไหนต้องหันเลหันขวางกลัวลืมนั่นลืมนี่ แต่น้าชายก็ชอบทำบุญค่ะ จะทำบุญทุกบุญที่คุณแม่ไปบอกน้าชายมีสุขภาพมันก็แข็งแรงเป็นโรคหืดหอบมาตั้งแต่เด็ก หลังจากแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูก ภรรยาน้าชายก็เป็นคนชอบทำบุญให้ทานคน ตอนแรกก็มีสุขภาพดีภายหลังป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ แล้วก็ไปคบเพื่อนที่ชอบทรงเจ้าเลยหลงไปกับเพื่อนตระเวนไปหา ร่างทรงที่ทุกแห่งจนกระทั่งต่อมาป่วยเป็นโรคประสาท นิสัยเปลี่ยนไปพูดจาไม่รู้เรื่อง ชอบใส่เสื้อผ้าเก่าๆและสกปรกเหมือนคนไม่มีสติ ชอบสูบบุหรี่จัดบอกว่าตัวเองมีร่างทรงมีองค์เข้า น้าชายเลยพา <laughs> ไปรักษาทั้งตัวทั้งองค์ที่โรงพยาบาล อาการก็ดีขึ้นพอกลับมาบ้านไม่นานก็เป็นอีกเป็นอยู่อย่างนี้ไม่หายขาด ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของน้าชายค่ะ คำถาม กรรมใดทำให้คุณพ่อประสบอุบัติเหตุ หกล้มจนทำให้มีอาการเพ้อเบลอต้องถูกผ่าตัดเจาะศีรษะเอาน้ำออก และกรรมใดทำให้ขาหักต้องถูกผ่าพร้อมกัน พอมีวิบากกรรมใดจึงทำให้บั้นปลายชีวิตไม่ได้อยู่บ้านตัวเองต้องไปอยู่ที่ สถานดูแลคนชรา คุณแม่ประกอบเหตุเป็นอย่างไรคะชาตินี้จึงรักในการสั่งสมบุญมาก และมีโอกาสได้ทำบุญกับหลวงปู่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ กรรมใดทำให้บั้นปลายชีวิตของคุณแม่ต้องมาป่วยเป็นโรคความดันรูมาตอยด์ไทรอยด์ หกล้มอยู่หลายครั้งทำให้ข้อเท้าไม่แข็งแรงไม่สามารถมาวัดได้อีก กรรมใดทำให้ท่านไม่มีสันเหงือกทำให้ใส่ฟันปลอมไม่ได้รับประทานอาหารลำบากและถ่ายยาก ตัวลูกเคยทำบุญกรรมมากับแม่อย่างไรจึงมีโอกาสได้สร้างบุญกับแม่มาตั้งแต่อย่างเล็ก และกรรมใดทำให้ลูกต้องมาคอยดูแลแม่ไปวัดไม่ได้เป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นกรรมหรอกจ้ะเป็นบุญ คุณตาละโลกแล้วไปไหนคะได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ที่คุณยายรู้สึกวูบเหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในตัวเกิดจากอะไรคะ เกี่ยวข้องอย่างไรกับอาการปวดสะโพกของยายหรือไม่ กรรมใดทำให้คุณยายมีอาการปวดบวมที่สะโพกคะ แล้วทำไมหมอแถวบ้านยังบอกว่าคุณยายติดยาเสพติดคะ พยาบาลให้ยา คุณยายผิดจริงหรือคะ ถ้าจริงเกิดจากวิบากกรรมใดอาการเหนื่อยและผุดลุกผุดนั่งตลอดทั้งคืนของคุณยายเกิดจาก ทานยาผิดหรือเกิดจากอะไรคะ คุณยายเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดคะและละโลกแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ไปให้หรือไม่คะ กรรมในท้ายวิชากันโตถูกน้ำเข้าหู ทำให้หูไม่ค่อยได้ยิน ทั้งสองข้างหนึ่งถูกผ่าตัดอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ ทั้งที่พี่ชายลูกเป็นคนดีแต่เพราะวิบากกรรมใด ต้องมาเสียทีเพื่อนจนถูกดำเนินคดีถูก ฟ้องล้มละลายยืดเยื้อมาถึงปัจจุบัน น้องสาวคนสุดท้องลูกประกอบเหตุใดดีเป็นอย่างไรจึงเกิดมา รูปร่างหน้าตาสวย และมีอุปนิสัยชอบทำบุญตั้งแต่เล็กๆกรรมใดทำให้เขาเสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกในวัยเพียง5 ขวบ น้องสาวตายแล้วเป็นไหนได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่คะ กรรมใดทำให้น้าชายป่วยเป็นหืดหอบสุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็ก เหตุใดน้าชายจึงมีอุปนิสัยรักความสะอาดเจ้าระเบียบจัด จนกลายเป็นคนวิตกกังวล คนที่ชอบวิตกกังวลคิดมากเรียกว่าสมองไม่เคยว่าง จากความคิดไม่ยามหลับก็ยังฝันได้เรื่อยๆทั้งคืน ทำให้บางทีตื่นมาเปลือยเหมือนนอนไม่อิ่มใช่เป็นเพราะเกิดจากกรรมสุราหรือไม่คะ เหตุใดน้าชายและภรรยาจึงไม่มีลูกด้วยกันและทั้งสอง เคยประกอบเหตุร่วมกันมาอย่างไรน้าชายจึงต้องมาดูแลภรรยา ที่ป่วยเป็นโรคประสาท ลูกมีอาการบวมที่ข้อเท้าข้างขวามาก บางครั้งปวดจี๊ดเดี๋ยวหายเดี๋ยวปวดบางทีนั่งเฉยๆก็ปวด เกิดจากวิบากกรรมใดคะ จะแก้ไขได้อย่างไรคะ ตัวลูกและคุณแม่เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรพี่น้องลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร และเงินที่พวกเขาให้แม่ใช้ทุกเดือนและแม่ก็เอามาทำบุญ เขาได้อานิสงส์อย่างไรและจะได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกหรือไม่คะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า คุณพ่อประสบอุบัติเหตุหกล้มจนทำให้มีอาการเพ้อเบลอ ต้องถูกผ่าตัดเจาะศีรษะเอาน้ำออก ขาหักต้องถูกผ่าตัดพร้อมกันเพราะ กำเนิดอดีตชาติหนึ่งตอนเป็นวัยรุ่น ได้ทะเลาะกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง จึงได้ใช้ท่อนไม้ตีไปที่ขาจนขาคู่ อริหัก อีกทั้งทุบไปที่หัวจนหัวคู่อริได้รับบาดเจ็บสาหัส วิบากกรรมดังกล่าวนี้มารวมส่งผลจ้า คุณพ่อในบั้นปลายต้องไปอยู่สถานดูแลคนชรา เพราะในอดีตพ่อไม่ค่อยจะมีบุญหรือบุญหย่อน เกี่ยวกับเรื่องดูแลบิดามารดานำมาส่งผลจ้า เรื่องปัจจุบันนี้ก็คล้ายกับภาพของท่านในอดีต ที่ท่านแค่ส่งเงินมาดูแลบิดามารดาแทนตัว เพราะมัวแต่ทำมาหากินเนี่ย ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นน่ะเนาะ คุณแม่รักการสั่งสมบุญมาก แล้วก็มีโอกาสได้สร้างบุญกับหลวงปู่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เพราะ ท่านเป็นสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว อีกทั้งมักจะอธิษฐานมาทำบุญแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ได้เจอพระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะ และก็มหาปูชนียาจารย์ทุกท่านจ้ะ โดยท่านทำหน้าที่เป็นกองเสบียง บั้นปลายชีวิตคุณแม่มาเป็นโรคความดันโรมาตอยไทรอยด์ หกล้มอยู่หลายครั้งทำให้ข้อเท้าไม่แข็งแรงมาวัดไม่ได้เพราะ กรรมในอดีตได้ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยบี้มดตบยุงหลายๆครั้งหลายๆคราวหลายๆชาติมารวมส่งผล ให้เป็นโรคต่างๆในบั้นปลายของชีวิตจ้ะ ท่านไม่มีสันเหงือกทำให้ใส่ฟันปลอมไม่ได้จึงทำให้ รับประทานอาหารลำบากและถ่ายยากเพราะ วจีกรรมในอดีตโดยชาติหนึ่ง สมัยเป็นเด็กมักจะคอยนินทาว่าลับหลังคุณปู่คุณย่าและหมู่ญาติ ที่มีอายุมาก ที่คอยอบรมสั่งสอน อีกทั้งแต่ชาตินั้นก็เป็นคนดื้อว่ายาก กับผู้หลักผู้ใหญ่ดังกล่าวนะ มารวมส่งผลให้ถ่ายยากด้วยจ้ะ วจีกรรมก็เกี่ยวกับฟันกับเหงือก แล้วก็คุณแม่ได้มาสร้างบุญตั้งแต่ยังเล็กเพราะ ในอดีตเคยเป็นแม่ลูกกัน ได้สร้างบุญร่วมกันมากับหมู่คณะและจะอธิษฐานกำกับมาดีว่า ให้ได้มาสร้างบุญตั้งแต่ยังเยาว์วัยกับคุณแม่มาส่งผลจ้า ลูกจะมาดูแลคุณแม่และไปวัดไม่ได้หลายปีนั้น ก็ไม่ได้มีกรรมอะไรแต่เป็นบุญพิเศษซะอีกที่ลูกได้มีโอกาสดูแลแม่หลายปี แม้ไม่ได้มาวัดหลายปีก็ตามลูกก็ไม่ได้ตกบุญเลย และบุญที่ได้ดูแลแม่ก็จะมีอานิสงส์โดยย่อคือ เธอลูกก็จะได้เกิดในตระกูลที่มีบุพการีเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดี ชีวิตจะรุ่งเรืองไม่ตกต่ำจะมีลูกหลานที่อยู่ในโอวาทและจะคอยดูแลตัวลูกอย่างดีเช่นเดียวกันจ้า คุณตาตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส2ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่ไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า คุณยายรู้สึกวูบเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในร่างกายนั้น ก็เป็นเรื่องที่ท่านคิดไปเองว่ามีตัวอะไร <laughs> เข้ามาในร่างกายด้วยความกังวล แต่ความจริงไม่ได้มีตัวอะไรเข้าไปแต่เป็นอาการของโรคภัยไข้เจ็บจ้ะ คุณยายปวดบวมที่สะโพกเพราะในอดีตชาติชาติหนึ่ง ชอบลงโทษทาสบริวารในการผูก โยงไว้กับขื่อแล้วก็เอาไม้เคี่ยนตีตีตีไปที่สะโพกอย่างรุนแรงด้วยความโกรธ เพื่อเป็นการลงโทษที่ทาสทำความผิด มาส่งผลจ้ะ หมอแถวบ้านบอกว่ายายติดยาเสพติดจนทำให้พยาบาลให้ยาผิดนั้น ก็เกิดจากกรรมในอดีตในชาติเดียวกันนั้น ตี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 ด้วยความสะใจนะ ในชาติเดียวกันท่านในเรือนได้ป่วย ตัวท่านก็วินิจฉัยโรคเอง แล้วก็ให้ยาผิดจนแสลงโรค ทำให้ธาตุตายนะมาส่งผลจ้ะ นี่เป็นหมอซะเองจะได้ประหยัดหน่อย อาการเหนื่อยผุดลุกผุดนั่งตลอดทั้งคืนนั้นก็เกิดจากการทานยาพิษ รวมทั้งธาตุไฟในตัวแตกเนื่องจากหมดอายุขัยจ้ะ ยายตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วันแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาสุดสวย มีวิมานทองชั้นดาวดึงเฟส2ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอจ้ะ แต่ละบุญที่ไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า พี่ชายคนโตถูกน้ำเข้าหูทำให้หูไม่ได้ยินทั้งสองข้าง ต้องถูกผ่าตัดอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะ ในอดีตชอบทำหูทวนลมเวลาที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนหรือให้ใช้ให้ทำงานน่ะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้รู้แล้วไม่ชี้มาส่งผลจ้ามารวมส่งผลจ้า พี่ชายเป็นคนดีคนดีแสนดีแต่ต้องมาเสียทีเพื่อน จนถูกดำเนินคดีฟ้องล้มละลายยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันเพราะ กรรมในอดีตก็ได้เคยไปขอยืมเงินเขาแล้วก็ไม่คืน แต่เพื่อนไปกู้เงินแทนตัวจากผู้อื่น และตัวเองก็ไม่ยอมใช้คืนจนกระทั่งเพื่อนเอาไปรับผิดชอบแทนนำมาส่งผลจ้ะ ไม่สมกับกรรมดีในปัจจุบันแต่สมกับกรรมในอดีตดังกล่าวที่ได้ ทำมา ส่งผลจ้ะ ไม่สมกับกรรมดีในปัจจุบันแต่สมกับกรรมที่ไม่ดีในอดีต น้องสาวคนโตท้องหน้าตาสวยสวยรูปร่างดีมีอารมณ์ใสชอบทำบุญตั้งแต่เล็กพระ เคยประกอบบุญในพระพุทธศาสนามาในอดีต จึงทำให้หน้าตาดีรูปร่างดีมีบุพการีดี ที่แนะนำในทางบุญและตัวเองก็น้อมมาในทางนี้ด้วยจ้า แต่มาเสียชีวิตตอนอายุ5 ขวบด้วยโรคไข้เลือดออกเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่ง ชอบฆ่าลูกสัตว์เช่นลูกหมูลูกเป็ดลูกไก่ลูกวัว มาปรุงเป็นอาหารอร่อยอร่อยนะมาส่งผลจ้ะ แต่แล้วก็ไปเกิดใหม่และเป็นมนุษย์ไม่อาจจะรับบุญได้จ้า น้าชายป่วยเป็นหืดหอบสุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิดเพราะ ในอดีตชอบทรมานสัตว์ตั้งแต่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป แล้วก็เป็นคนชอบแกล้งลูกแมวลูกหมาบ่อยครั้ง และที่สำคัญคือชอบเอาลูกไก่ไปหัดว่ายน้ำ โดยเอามันโยนลงไปในน้ำเพื่อจะดูว่ามันจะว่ายน้ำเหมือนลูกเป็ดได้ไหม เพราะว่าโยนลูกเป็ดลงไปในน้ำเอามันว่ายได้ลูกไก่เป็นสัตว์ปีกมีขาสองขาเหมือนกัน มันน่าจะว่ายได้มีนิสัยเป็นนักวิทยาศาสตร์เลยโยนลงไป ก็เลยมาเป็นหืดหอบบ้าง มีนิสัยชอบความมีระเบียบและรักความสะอาดมากจนทำให้เป็นโรควิตกกังวลเพราะ กรรมในอดีตหลายอย่างทั้งมโนกรรมที่ชอบคิดแต่เรื่องที่เป็นอกุศล แค่มโนกรรมนะคิดในใจเนี่ย วจีกรรมที่ชอบพูดในสิ่งที่ไม่ค่อยดี เจ้าระเบียบชอบจับผิดผู้อื่นเป็นหลัก และมีกรรมสุราเป็นส่วนเสริมกรรมดังกล่าวมารวมส่งผลจ้า คนที่ชอบวิตกกังวลคิดมากจนนอนไม่หลับและแถมยังหลับหลับตื่นตื่นตลอดทั้งคืนทำให้อ่อนเพลียนั้น ก็มีกรรมสุรามาเสริมด้วยจ้า น้าชายและภรรยาไม่มีลูกด้วยกันเพราะกรรมในอดีตน้าชายชอบกินไข่ ที่มีตัวซึ่งแม่ไก่กำลังฟักเป็นตัว โดยคิดว่าเป็นยาอายุวัฒโก <laughs> อายุวัฒนะ หรือเป็นยาบำรุงบ่อยๆแล้วมาส่งผลจ้า น้าชายต้องมาดูแลภรรยาสุดสวยแต่ป่วยเป็นโรคประสาทเพราะ กรรมในอดีตทั้งคู่มีกรรมดื่มสุรา โดยเฉพาะน้าชายชอบนำเอาสุราไปให้เป็นของขวัญ ผู้อื่นนำมารวมส่งผลจ้า แต่ลูกมีอาการบวมที่ข้อเท้าข้างขวามากเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเพราะ กรรมในอดีตเคยล่ามตรวนข้าทาสบริวารเพื่อลงโทษที่เขาทำความผิดจะได้หลาบจำนำมาส่งผลจ้า แปลกนะ ลอบกรรมมาเนี่ย ทั้งที่ทำมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายและสมกับ เหตุที่ทาสทำแต่ว่าวิบากกรรมไม่ยก เว้นให้ จะแก้ไขให้สั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาบ่อยๆ แล้วอธิษฐานจิตให้พ้นจากวิบากกรรมนี้ อีกเท่าทิศบุญไปให้ผู้ที่เราเคยไปลงโทษลงทัณฑ์เขาจ้า ตัวลูกและคุณแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงประเภทสม่ำเสมอ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงธรรมใสๆองค์พระใสๆทั้งคู่ เอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้จ้า พี่น้องลูกก็มีสายบุญกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงซึ่งบางคนก็ทำบุญสม่ำเสมอ บางคนก็ไม่สม่ำเสมอจ้า เงินที่เขาให้คุณแม่แล้วคุณแม่ก็เอามาทำบุญก็จะมีอานิสงส์ที่ย่อคือ จะได้ไปเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอีกแล้วก็จะมีสายบุญกับหมู่คณะ และเมื่อหมู่คณะลงมาสร้างบารมีก็จะได้ลงมาเกิดสร้างบารมี ด้วยกับหมู่คณะจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ เราติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.